ฝ่าบาทเสด็จมาด้วยเหรอพะยะค่ะ แต่วันนี้นายท่านยุ่งอยู่กับการซ้อมพิธีหมั้น อ๋อ วันนี้ไม่ได้มาหาไคลัสหรอก ว่าแต่ตอนนี้เซเลเนียอยู่ที่ไหนหรอ หา ให้ฉันสอนฟันดาบเหรอ จู่ๆพูดเรื่องอะไรเนี่ย ก็อย่างที่พูดนั่นแหละ ทีไคลัสเธอยังสอนได้เลย สอนฉันด้วยสิ นายไม่มีทักษะสักหน่อย ได้ยินว่าเลิกเรียนตั้งแต่เด็กไม่ใช่หรอ แต่ถ้าได้เรียนกับอาจารย์เก่งๆอย่างเธอแล้วก็ฝีมือของฉันคงจะดีขึ้นเยอะเลยแหละ ถ้านายแน่ใจไหนลองขอร้องแบบนอบน้อมกว่านี้หน่อยสิ เหมือนไคลัสเหรอ ก็ได้ ท่านอาจารย์ ได้โปรดสอนวิชาฟันดาบให้กับผมด้วยเถอะขอรับ ได้ไหม นายมีเรื่องอะไรใช่ไหม นักพยากรณ์พูดอะไรบางอย่างงั้นเหรอ ก็นิดนึง มันเป็นความลับน่ะ โอ้โห จัดพิธีกันที่นี่เหรอคะ ใช่ ลำดับพิธีการเป็นแบบนี้นะ หลังจากแลกแหวนหมั้นกันตรงนี้แล้ว ก็มองหน้ากันและกัน แล้วก็ค่อยๆ ที่หน้าผาก พอแค่นี้ อัมไออาทำไมล่ะ ไหนบอกว่าจะจัดพิธีแบบเรียบง่ายไงคะ เอาถึงแค่แลกแหวนกันก็พอแล้วค่ะ อันอี้แออะอองอำอองอูเอ๋ยเอ๋ย วันนี้แค่จะลอง จำลองดูเฉยๆ วันจริงก็ทำไม่ได้ค่ะ ห้ามทำโดยเด็ดขาด ถ้าไม่อยากเห็นใครตาย ฉันรู้ว่านั่นคืออะไร มันเรียกว่าการเล่นตัวใช่ไหม นายงอนนายท่านอยู่ไม่ใช่หรอ ที่เป็นผู้ช่วยเหมือนกัน แต่มีแค่นายที่ไม่รู้เรื่องการมั่น ไม่เป็นไรหรอก สดใส ร็อกไม่ได้เป็นพ่อบ้านเห็นแบบนี้แต่ก็เป็นผู้ช่วยเหมือนวิกเตอร์ ก็นายท่านบอกว่าวันนี้ตอนที่ว่างจะทำรายงานการบริหารงบประมาณให้เสร็จนี่นา กระผมจะร้องไห้แล้วนะครับ จะร้องไห้งอแงเลยนะครับ รายงานการบริหารงบประมาณ เข้าใจแล้ว แต่นายเองก็ต้องคุกเข่าต่อหน้าเลดี้เพื่อเป็นการลงโทษ ดูนี่สิ นายท่านซ้อมตำแหน่งการเดินกันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ รีบมาตรวจสอบอันนี้ให้หน่อยสิครับ เดี๋ยวมานะ เหนื่อยใช่ไหมครับ เชิญเลดี้พักผ่อนสักครู่ จนกว่าจะถึงการซ้อมงานเลี้ยงฉลองได้เลยครับ ค่ะคุณหนู เกิดอะไรขึ้นคะ ต้องจัดการความคิดสักหน่อย คะ ฉันอยากอยู่คนเดียวน่ะ ถ้าถ้างั้นจะพาทุกคนออกไปนะคะ อย่าทำให้คุณหนูเครียด จะไปเฝ้าอยู่หน้าประตูนะครับ พักผ่อนตามสบายเลยนะคะคุณหนู อะไรน่ะ กลยุทธ์ของพืชกินสัตว์ หลอกล่อแมลงวันด้วยความงามและความหอมหวานราวกับดอกไม้ หลังจากนั้นก็ทำการเชือด อย่าบอกนะว่าเขากำลังใช้กลยุทธ์แบบนั้น ไม่หรอกก็บอกเองว่าจะไม่ทำร้ายฉันนี่นา จะโกหกไปเพื่ออะไรล่ะ ใช่แล้ว เขาอาจจะถูกใจฉันก็ได้ จะใช่ไหมนะ ถ้าแต่งงานกับเซเลเนียแล้ว เขาจะแต่งตั้งให้ฉันเป็นคนดูแลเรื่องการลงโทษหรือเปล่านะ เป็นทาสที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันเห็นด้วยค่ะ ไม่ได้นะ พวกเธอสองคนอย่ามาคาดหวังอะไรจากฉันเลย ฉันจะไปลงโทษอะไรเจ้าเบิ้มนั่นได้ ใครคือเจ้าเบิ้ม อัศวินเหรอ ไม่ใช่ ผู้ช่วยต่างหาก เครียด ถ้าผู้ช่วยที่ตัวใหญ่ๆ หมายถึงร็อกน่ะเหรอ ใช่แล้ว หมายถึงร็อก ขอบใจนะสำหรับการต้อนรับที่ร้อนแรง องค์รัชทายาท แมลงวันจะบินเข้าไปแล้ว หมอนั่นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ไม่ให้ชุ่มให้เสียงเลย ฉันเคาะประตูแล้วนะ ไม่ได้ยินเหรอ แล้วเขามาที่ห้องโถงทำไม ฉันไปหาเซเลเนียมา แต่ยังไม่อยากกลับวังก็เลยหนีมา แล้วระหว่างที่หนีก็บังเอิญเข้ามาที่นี่น่ะ เป็นนักอ่านใจหรือไง ฉันไม่ได้อ่านใจ แต่ฉันอ่านสีหน้าเธอต่างหาก อย่ากลัวไปเลยนะ ว่าแต่ทำไมไม่เห็นใครรัดเลยล่ะ เมื่อกี้เขาออกไปกับพวกผู้ช่วย อย่างนี้นี่เอง เขาโดนลูกน้องลากไป เหมือนกับฉันเลยสิเนี่ย แต่ก็เป็นโอกาสที่ฉันจะได้ถามอะไรเธอพอดีเลย เธอว่างั้นไหม เพคะ เลดี้ ฉันมีเรื่องจะถามน่ะ เลดี้ กับนักพยากรณ์รู้จักกันงั้นเหรอ จากที่เมื่อวานนี้งูขึ้นบ้าน วันนี้น้ำน่าจะขึ้นมาตามแล้วล่ะ พ่อบอกว่ามองที่ไปใส่เมื่อวานนี้ ถึงวันนี้ยามไม่ได้แล้ว น้ำขึ้นสูง อ๋อ แล้วก็ไอ้ที่เจองูน่ะ เมื่อวันก่อนน่ะมันมีรังหนูอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็โยนรังหนูทิ้งไปแล้ว งูมันน่าจะตามหนูมานั่นแหละ แล้วก็มาตอบคอมเมนต์ด้วย ผมไม่ได้กินงูครับ แต่ว่าเห็นคนอื่นกินน่ะ มันน่าอร่อยนะ ตอนนี้งูตัวนั้นโดนฝังไปแล้ว